2ไปเยี่ยมให้คนป่วยตายเร็ว สองอย่างเนี่ยไปเยี่ยมโรงพยาบาลบ่แม่นว่าสิไปต่ออายุเนี่ย บางคนไป บ่อยคนป่วย หายเร็วคือจังไหนบอกแต่แนวดีๆเราสิหนักบ่หนักก็สร้างเรานอนเอเลียดอยู่ที่หัวเราได้ยินอยู่เนาะแม่นว่าเฮาก็แจ้งบอกแต่แนวมันดีโอ้ยบ่เป็นหยังดอกผิวพรรณวรรณะผ่องใสเราก็ได้กลับบ้านต้นละแม่นเราสิเป็นหยังก็สร้างเราแต่ว่าเราเอาดีๆไว้ก่อน ให้เราได้ยินจังซี่ซื่นหมอกออก ไปพูดให้คนป่วยหายเร็วนะ สองไปพูดให้คนป่วยตายเร็วก็จะไหนบัดชุดหนึ่งบอกผมเห็นเราก็นักอีหลีแหละเนาะแต่ว่าหูเราได้ยินอยู่เนาะ ไปยืนอยู่ทั้งตีนคนป่วยโอ้ยเป็นจังซี่บ่ไหวแล้ว เอาเป็นตายว่าทั้ง จงเงินไว้แต่ทำบุญนำเล่าสาพนายายโอ้แต่ลิตุนสัตว์มื่นตามองมองอยู่นี่แม่ นี่มันหลายเรื่องในยายวิเคราะห์เด้อ หลักปฏิบัติมันต้องเป็นกลางๆเด้ แต่ว่าหลวงพ่อว่า ขันน้องไปเยี่ยมเว้าดี ยายอันนึงดีที่สุดเด้อ หลังจากหลวงพ่อมีโอกาสไปโรงพยาบาลมันนะพ่อ หลวงพ่อบ่ไปมือเปล่าได้ยาย เศร้าพุทธเฮาเนี่ย เอาไฟผูกแขนใส่ยางไป พ่อลูกก็เลยหลวงพ่อมายังเลย บ่ทันได้ตอบยังเลยว่าอีแม่ป่วยอยู่หั่นมุนหลวงพ่อเนี่ยว่า ไปก็ไปผูกแขนให้โอ้ยซื่นหมอกก็เอาไปเอามามันเสียไปสู่ห้องพ่อหลวงพ่อจักคนเบิดบัดนี้แม่นบ่ละบัดนี้ ลูกสาวจูงมือไปนี่หลวงพ่อเจ้าคุณมาแล้วว่าซั่นผูกแขนให้ ผูกไปผูกมาได้ฮอดเงิน ยายผู้ป่วยอยากทำบุญนำหลวงพ่อพะนะยาย ห้องละ 2,000 3,000 ก็ได้เด้ สัมพ่อหลวงพ่อบ่อยากไปดูล่ะเขาสิว่าหลวงพ่อไปเอาเงินนำแม่ออก แต่ว่าพวกมาเนี่ยไปให้กำลังใจ เอาฝ่ายผูกแขนไปผูกให้ เนี่ยได้บ่ยาย ข้าถาผูกแขนได้บ่ซุ่มนี่ได้บ่เนี่ย ได้บ่ได้บ่สำคัญฟังหลวงพ่อเว้าเด้อซุ่มบ่ได้คาถาผูกแขนนี่นะ เพราะว่าคาถาผูกแขนนี่บ่จำเป็นต้องเว้าให้คนเลยรู้จัก บ่ต้องรู้เว้า บ่ต้องเว้าให้คนจำได้นำว่าจังไดก็ได้ว่าแต่ว่า เพราะว่าคาถามันบ่ให้คนรู้เรื่องบ่ให้แปล เอาสายสิญจน์มาใส่แขน ทำไม กะเจียวยังตัว ซื้อหมอก ว่าได้ คาถาเพิ่นบ่ให้ว่าแก ขันแจ้งแล้วโรคบ่หาย เนี่ยหลวงพ่อว่าดีๆได้เนี่ยสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปตวาสัพเพเตทุนิมิตาโลกทั้งหลายทั้งปวงของท่านว่าไปเนี่ยภัยทั้งหลายทั้งปวงวินาศสุจงพินาศอายุวัฒนความเจริญด้วยอายุจงมีแก่ท่านไล่ไปได้ยาก แต่ว่าในกรณีที่ไปผูกแขนให้คนป่วยเข้าไม่ต้องไปว่าชัด พระจำไว้ ห้าไม่ออกสมัยโบราณม่านลูกท้องนี้นี่บ่ไปหาหมอเนาะ ถือขันไปให้หลวงพ่อเห็นน้ำมนต์ให้เป็นไม่ได้ อันนี้เพื่อได้สวดยะโตหัง ยะโต ยะโต สวด เอาน้ำมนต์ไปให้แม่ออกแม่ม่านกินกินขันเดียวก็ออกกินสองขัน กินสองขันยังออกอยู่ฟาดแม่มันจะหาขัน องค์พระเยวัฏฏะเป็นว่าอยู่นี่กินหาขันบ่ออกเอาน้ำกอกดังเลยพะนะ แม่มันสมัครฟงดองออกพะนะ จะไปให้เด้อเป็นบอกแถมท้ายจะสะดอกนี่อะไร นี่คาถา บ่จำเป็นต้องไปแปล จะไม่ใช่ไป นอนอยู่วัดนั่นสิล่ะโอ้ยนอนบ่หลับเห็นเท่านั้นนี่นี่ไอ้สวดยันทุนผีมันหลอก ยันทุน ยันทุนยันทุน มันเลยเหมาะกับคนที่บ่ได้ได้ต้องหัวของมันกับว่ายันทุน มันบ่หนีอยู่กับทั้งสวดทั้งแหลมจื้อไว้ผู้ยอม สงเคราะห์ญาติสงเคราะห์ในเวลาญาติเจ็บสามสงเคราะห์ในเวลาญาติจาก เนี่ย เข้ามานี่มาสงเคราะห์ได้เนี่ยแม่ผันเนี่ยมันเสียชีวิตแล้วตะกี้ก็อยู่น้ำกันเบิดเนี่ย เป็นแม่วัดแม่ว่าที่มีความสำคัญไปปฏิบัติอยู่เนี่ย กันไว้แล้วถึงไปผู้ใดมุกมาเป็นหมู่เราทำวัดแปรผู้เดียวก็ได้อะ ซุ่มนี้เรา จำพญาท่ายกผู้ที่ไปควัน ไปซอยญาติผันคณะปัจจุบัน จากเพิ่นจากหนึ่งจน สงเคราะห์ในเวลาญาติจนสองสงเคราะห์ในเวลาญาติเจ็บ สามสงเคราะห์ในเวลาญาติจาก ว่าโดยย่อ สองบูชาได้พวกหลีดพวกนั้นพวกนี้มาเคารพนับถือ นับก็คือนับหลักคำสอนถือก็ปฏิบัติตาม เป็นพวกหลีดพวกยังมากนะแสดงแทนน้ำใจ สามได้บำรุงพุทธศาสนาอันนี้เนาะ ได้ตีไว้นะไม่ออกก็ได้ พลคนเวลาเผาศพเอาน้ำมันน้อยหน่อย สี่ลูกมัน หลวงพ่อเคยพ่อวัดลึกวันนี้ได้ยัย หลวงพ่อสิว่าเมื่อใดสิมดหลวงพ่อไปฉันเข่าพะนะ มีออกบ้านหลวงพ่อตะดนเลย มดจะกองหลายญาติมดตะหลวงพ่อเหล่าพะนะว่าก็บ่ไปแมงดอกกูยังจมเบียงไปสนอง เฮ็ดน้อยๆพะนะไว้น้อยก็น้อยโพด ที่มดพอหลวงพ่อไปฉันเขาผู้เดียวเนี่ยนะ มีตัวไหนมนต์ตัวนั้นเบิดวัดเบิดว่าเฮาหลายๆเห็นบ่เนี่ย ไปยัง เฮาจะได้บำรุงเพิ่น มีภัตตาหารมีจตุปัจจัยได้บำรุงเพิ่นเปียงบำรุงเพิ่นเพิ่นบ่มีนา เพิ่นบ่ได้ทำมาค้าขาย เพิ่นหาเอาเลขมันก็บ่ถือสุงวด มันว่ามีออกอึดอยากอยู่ย้อนหมู่นี่ละไหวไปตัว ตุ้ม พลัญจะภิกขุนังมนุปตินังบำรุงพระภิกษุสงฆ์ให้กำลังแก่ท่าน หลายปานใดก็บ่ได้ว่าหยังหรอกแม่นบ่ยาย ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกัง บุญมิใช่น้อยท่านทั้งหลายขวนขวายแล้วในวันนี้ เนี่ยหลวงพ่อจึงบอกความเป็นญาติประกาศเกียรติคุณเกื้อกูลศาสนาพิจารณาหลักธรรม พิจารณาสัจธรรม แม่ผันกัสสปะ ได้จากพวกเราไปแล้ว ให้ว่าไปถ่าซะเนาะยศว่าจากไปครับกันหน่อยย่าเนาะเพิ่นไปถ่าเฮาเนาะ เพิ่นไปเป็นหัวหน้าอุบาสกอุบาสิกาให้มีออกไปพลพาถ่าอยู่พุ่น เฮาจังคอยทยอยไปบ้านนั่นน่ะ ไปก็บ่มันสิไปแต่เพิ่นเฮาก็สิไปเบิด คันไปคิดจังซี่โอ้ยบ่ประมาทบัดนี้ แต่มันสิไปนำกันเบิดตัวเนี่ยไม่ประมาทไม่มัวเมานะ ต้องเข้าใจจุดประสงค์ในการทำบุญ บำเพ็ญทักษิณานุปทานหรืองานฌาปนกิจศพจึงขออนุโมทนาบรรดาเจ้าคณะพระสังฆาธิการบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มีโอกาสร่วมในงานนี้ท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อิมินากตะปุญญนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาในคราวนี้ก็ดีคราวก่อนก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัยในบุญบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ผันกัสสปะจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลที่ลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ญาติพี่น้องทั้งหลายทำแล้วในวันนี้ ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขแล้ว ขอจงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอตั้งกัลยาณกิจอวยพรให้บรรดาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีโอกาสร่วมในงานนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติที่พัฒนามงคลพิบูลผลเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการดังอาตมาภาพรับประทานวิสัชนาอันก็สมควรด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ กุศลธรรมาอกุศลธรรม